โรงเรียนบ้านสว่าง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตามการจัดการศึกษาครั้งที่หนึ่ง ภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านสว่างมีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เจ็ด อัตรา ภายใต้การบริหารงานของนางปุญญานันท์จิตรราช ผู้อำนวยการสถานศึกษาในภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนักเรียนจำนวน หกสิบ คน การเตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียนที่สอง โรงเรียนได้ดำเนินการตามแนวทางสามต้องสามพร้อมของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่งอย่างเคร่งครัด ด้วยการประชุมเตรียมความพร้อมของครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อกำหนดแนวทางในการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ ตลอดจนเตรียมความพร้อมด้านอาคารสถานที่เพื่อความปลอดภัยของผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดประชุมผู้ปกครองชั้นเรียนเพื่อสร้างความตระหนักในการร่วมดูแลบุตรหลานร่วมกับสถานศึกษา และจัดสรรเงินค่าอุปกรณ์การเรียนสำหรับนักเรียนทุกคน ทั้งนี้เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่สอง เป็นไปด้วยความเรียบร้อยบรรลุเป้าหมายตามนโยบายเรียนดีมีคุณธรรม